มีอะไรบ้าง
น้องดื้อ
เออ
เบิร์ด
มันเปิดไม่ได้ มันเป็นของเล่นเปิดมันก็พังสิ เออ
อันนี้
เออ เปิดก็พัง
ยายมาเดี๋ยวดิ
เอ้ย น้องติดกับอะไรพ่อลองทำ เอาไหม
มันคืออะไรอะมันคือของลามกปะ
เอาอีดอก ฮะ
ที่ผู้หญิงใช้อะ
ฮะ ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้เคยดูคลิปบ่อยมันเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ เดี๋ยวนะไปเอามาจากไหนอะ
ที่ ที่จะเห็นในคลิปมันก็เป็นอย่างเงี้ย
จริงเหรอให้ว่าเก็บตีหวาด <laughs> เดี๋ยวนะ เอาไปเก็บนี่มันมีสองอันแต่มันมีรูปอะไรด้วยไม่รู้นะ เดี๋ยวนะแล้วแซกไม่บอกเมย์ล่ะเมย์ไปหยิบไม่ลูกเล่น <laughs> ดูแบบ <laughs> แบบแบบปะ ฮะ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่านี้มันไม่แข็ง
เออ
ถ้าเกิดมันไม่แข็งมันน่าจะยับหมด
ไม่มันคือกล่องของเล่นจะลองดูสิในกล่องทุกเว็บเลยอะงง ใครบอกทุกเว็บวะ <laughs> ฉันไม่รู้ ฉันไปหยิบมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ของเล่น
เออ
ของเล่นของเล่น
งงว่ะ มีอีกอันนึงมันเป็นไก่ มันมีมันมีสองตัว มันมีไก่กับตัวนี้ เอ้าไม่ใช่หนาจริงๆ เดี๋ยวนะ อีกตัวนึงเป็นไก่ จริงๆ มันเป็นกล่องของเล่น จริงเหรอ ไม่ใช่จริงๆ เดี๋ยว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 ทำไมเธอรู้ว่า ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันไม่ได้แบลด้วย เดี๋ยวนะอีกตัวนึงไปไหนวะ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่จริงๆนี่เป็นกล่องของเล่น collect character card มันไม่ใช่ มันน่าจะมี card กับเกม แกอย่าดิ อืม แกอย่าดิ แกอย่าดิ เออ ไม่อะไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย มีแซกนะทักนี่แหละ